เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ 27 กันยายน 2565 ค่ะ ดิฉันก็ยังพาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่เฮือนบวรค่ะ แล้วก็บริเวณนี้ก็คือโรงครัว ไม่ใช่เฮือนอย่างกินแล้วนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นโรงครัวร้านโดนใจค่ะ บริเวณที่จัดไว้อาหารสำหรับสมณะก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ เรามาดูบริเวณที่จัดไว้ให้ญาติโยมฆราวาสซึ่งจะต้องเตรียมตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฆราวาสก็จะมีหลายฝ่าย ซึ่งอาจจะกินข้าวไม่พร้อมกันค่ะ แต่ว่าทีมครัวก็ยังต้องทำมาตั้งแต่เช้าเพื่อมาบริการชุมชนนะคะ เพราะว่าหลายฐานงานก็อาจจะต้องมากินก่อน หรือว่าหลายฐานงานก็อาจจะต้องมากินหลังสุดเลย เพราะว่าอาจจะต้องเตรียมในการขนย้ายค่ะ ก็อาหารของชาวชุมชนนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนมากก็มารับเนี่ยค่ะบักฮุ้งเนี่ยค่ะมะละกอเนี่ยค่ะ ตอนนี้ มะละกอจะเยอะมาก เพราะว่า มะละกอหนีน้ำท่วม ส่วนมากอาหารเราก็จะมะละกอกล้วยนะคะ หยวกกล้วยนี่จะมาเยอะกันค่ะ กล้วยก็จะเป็นกล้วยที่หนีน้ำท่วมหมดเลยนะคะ มันนี่ก็จะเป็นมันหนีน้ำท่วมเหมือนกันค่ะ มะละกอสิ่งที่ <laughs> พอเห็นแล้วดิฉันขนาดดิฉันยังไม่ได้ตักอาหารนะคะ ก็รู้แล้วว่าตัวเองจะต้องได้รับประทานอาหารอะไรบ้าง ซึ่งเป็นพืชผักที่อยู่ในสวนต่างๆ แล้วก็ ผักสดมากเลยนะคะ เพราะว่า เราต้องหนีน้ำท่วมมาแล้วก็เลยสิ่งเหล่านี้ก็เลยจะต้องมาอยู่บนโต๊ะอาหารของพวกเรา เนี่ยค่ะส่วนมากก็จะเป็น ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ เพราะว่าเรายังมีผลผลิตที่อยู่ในสวนแล้วเรากู้มาค่ะ รวมถึงเห็ดต่างๆด้วยนะคะ เห็ดต่างๆก็จะอยู่ โรงเห็ดที่พวกเราทำเอง แล้วก็โรงเห็ดก็ไม่น้ำไม่ท่วมถึงค่ะ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่สูงที่สุดที่หนึ่งของบ้านราชเช่นกันค่ะ เห็ดก็ยังมีเป็นเข่งเหมือนกันอยู่นะคะ นี่ก็เห็ดที่บ้านราชทำเองค่ะ เห็ดนางฟ้านะคะ ตอนนี้ญาติโยมหลายคนที่อยู่ในบ้านราชก็ยังเห็นนะคะ ก็คือเป็นบุคคลที่อยู่ภายในราชธานีอโศกก็เป็นเวลารับประทานอาหารกันนะคะ กล้วยนี้ก็จะเป็นกล้วยที่เขาเรียกว่ากล้วยหนีน้ำเหมือนกันค่ะ ทั้งกล้วยทั้งมันเยอะไปหมดเลยนะคะ ก็เป็นส่วนท่านนมัสการค่ะ <laughs> ท่านสิกมาศก็กำลังเตรียมที่จะตักอาหารต่อจากท่านสมณะนะคะ กล้วยที่ราชธานีอโศกปลูกไว้ก็มีหลายพันธุ์นะคะสิกมาศทั้งกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า
โอ้ย โอ้เยอะมากเลย
กล้วยนางพญา
ค่ะทุกวันนี้
กล้วยหักมุก
ค่ะ
เรามีสารพัดกล้วยตอน ก็อย่างที่สิคะ
น้ำยังมั่งคั่งอยู่เลยความอุดมสมบูรณ์อาหารนะดูสิ
ค่ะ
อยากจะให้พี่น้องข้างนอกมาดูว่าน้ำท่วมแบบไหน
เพราะว่าเราทำอยู่ทำกินเราปลูกอยู่ปลูกกินทำมากอยู่แล้วนะคะ
มันมากอ่ะมันมาก
ทำมากทำเกินอยู่แล้ว ในช่วงที่น้ำท่วมช่วงแรกเนี่ยเราก็ถือว่าเราไม่อดเลยนะคะ
ไม่อดเลยค่ะสบายมากสบม
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ นี่ก็เป็นพืชผักนะคะมะละกอนี่หนีน้ำหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะมะละกอมาจากสวนต่างๆหรือว่าภายในชุมชนที่ปลูกไว้ค่ะ ท่านใดที่อยู่ทางบ้านนะคะบอกว่าช่วงนี้จะเอาพืชผักมาให้เราก็ขออดใจไว้นิดนึงค่ะอดใจไว้นิดนึงพืชผักที่จากสวนต่างๆเราก็ยังพอได้อยู่ค่ะ อันนี้เป็นต้นหอมหนีน้ำมาเหมือนกันนะคะ สังเกตลูกฟักลูกแฟงเราสิคะ น่าเอ็นดูเหลือเกินเพราะ <laughs> ว่ามันเล็กมากเลยแต่ว่ามันต้องเอามาหนีน้ำไอ้ฟักแฟงอันนี้มาจากสวน204นะคะซึ่งเพิ่งปลูกแต่ว่าน้ำท่วมเราก็ต้องเอามาให้หมดค่ะ ดูนี้นะคะ นี่คือเป็นผักที่หนีน้ำจริงๆค่ะลูกนิดนึงเดี๋ยวจะให้ดู เล็กนิดเดียวค่ะ ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนวัตถุดิบค่ะพวกขิงข่าตะไคร้อะไรต่างๆเนี่ย ก็ยังเป็นผลผลิตในชุมชนค่ะยังไม่ได้มีผู้ที่บริจาคมานะคะ